สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง fc b i r ดทุกคนมือนีกะมาพบกับซองตุกตาวันหน้าคือเก่ามือนีสัตตุก,กับสาวเดชกาสิพากันไปโรงเรียนเนาะพี่น้องมือนีกลับเป็นมือแรกของสัตุก,กับสาวเดชศิแดกลับไปรงเรียนเนาะรงเรียนเพิ่นกาสิห้เข้าแต่โม4ี่กับโมเจ็ดเนาะพี่น้องสันอื่นกาเพิ่นบ่ให้เขาเพราะว่าสว่วงนี้กะโควิดระบาดเนาะพี่น้อง ชาตุกับสาเดชกับขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องทีว่าบอดายเห็ดขีบกาเนื่องจากว่าโทรศัพท์ของชาตุกกาเพ่เนาะพี่น้องเพ่กะเอาว่าใต้ประมาณนี้แหละพี่น้องกาเลยบอดายอัดคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งกาชามฉีมือเนาะกาชาตุกกาซีได้อัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งมือนี้กาสิพาไปไปโรงเรียนเนาะพี่น้อง ไปกันเลยกันเป็นทางที่สัดตุนไม่เฮียนเนาะพี่น้องกัน ชาตุก,กามาหอนทุน่งเฮียนและนอกพี่น้องกาชิมิเป็นคล้ายขนมกามีหานเดียวมาไปถามกูเนาะสาตุกกับซาเดสมาแต่สาวโพดพี่นออ้องก็หอกะเลิมา มากับซาเดนนี่แล้วนาอพี่นอ้องดีใจบ่ะดีใจบอ๊ <c oughs> ดอี่ได้เห็นมูคูเบิบ่งว่าจังโม,ม,มงเข้ามาเข้ามาแตะส่าผลเข้ามาซอยเจนมองไปและมูมูกันยังนี่แก,กสาเดนกับชาเลนอะพี่น้อง ชิพาก,กันไปใช่ไปซื้อวิกชื้อ,ชอ,อใช่ทั้งจริงยังฮนะนากาลังกัสิเป็นมองซาตุกเฮียนเนาะพี่น้องทั้งพุ่นกาชิเป็นรลุนเอื่อยเนาะพี่น้องหมเจเพิ่นกาสิเฮียน ทั้งพุ่นนี่กับมูน้อพี่น้องมูงชาตุกเป็นกำลังมาหอดสาวานกับชาจิตหากมาหอดอันคขาอันนั้นได้สัว่า,าเีียวได้เข้ามาเลยไปหันเออของตอนชาตุกกำลังชี้หาหของน้อพี่น้อง เปนการตีแต่งข้าวงแล้วจำบอาไม,ม่ถุงได้บอาซูบิก๊กค่ะ พี่น้องเป็นห้องของซาตุกน้องพี่น้องกมะมาเฮียนอยู่ห้องปฐทมอนุบาาเน้องพี่น้องกะโตตัตงกะชิดเตียพี่น้องมาหลังกันเจ้าหมดเอว เดเดชาเาวีมากินต <c ười> ังค <c ười> <c ười> <saliva> <c ười> ์วามหูซึกไปเหียนมือแหกเดดเฮียนภาษาเวียดเป็นังไรเข่าสมองอยู่บ้างมันยเต็เตนใ้เรามันภาษาเวียดนี่หล้มือมือได้เขาเฮียนสิดนามบ่ เราาษาเวียตแล้วกางกฤษอังกฤษก็ยังบดไ้เราเมืออื่นก็เงียนวะข้เขาอมูลตุยฮังเขาออกไปเราแล้วคนเดียวเขาได้เลยมาแรงบอกเราอังกิษฮะนเวียตอังกฤษนู้อจุดตเป็นยี่ดอกอันนี้ฮัน ไเมื่อนาฬิกาหอนบระได้สำมันยากอรีดได้ภาษาเวียดพิจนาเพ่นว่าสิเอาคะนเนนกระชักกระไดตอนนี้จะมาเก็บผักเนาะพี่น้องเก็บอะไรไม่กินผักยังนี่ผักยังคุณผักข้าวทองบ่ผักข้าวทองคุณทั้งคุณเนี่ยมองต้นนั่นแหละทำบัวและพานเนาะพี่น้องอร่อย มะเขือได้มะเขือโตกะมันก็มกีทำหมูม,มาเก็บพักพี่น้องให้ชาวเดชอันเบงิงโมบุรพาดีกี้ให้ได้เลยกี่เสร็จตำหมูมันบุม,ม,ม,มหมันมันตำเผ็ดๆมากินเสร็จกันแห้งเผ็ดค่ะพ่นมันมีได้ก,ก,ก,ก็น,นะ เสร่อมกับบองงามน้มนนองพี่น้องคนตุกแล้วก็มันกาเหลิมเสียเปลยไปหมดเลยวมันกาสชิเป็นเบียร์มักริกของเมถาวสะตุกน้นองพีน่น้องคนฟูเอาตั้มเลยไหมบังหงกากินกินค่ม,มือจนมันห่วงมันเลยเอาักเสริมเอาเอย Oh, and i